สวัสดีค่ะ 皆さんこんにちは นัตตี้ฮอกไกโด and around นะคะ ไกด์ไทยในญี่ปุ่น วันนี้นัทจะพาเพื่อนๆ
มาทัวร์กันที่สวนนากาจิมะสวนใหญ่ใจกลางเมืองค่ะ ช่วงนี้ปลายเดือนตุลาคมเป็นบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีที่พีคสุดๆไปเลยค่ะ
ว้าสวยมาก
นอกจากบรรยากาศงามๆอย่างนี้ยังมีเทศกาลมันหวานที่คนญี่ปุ่นชอบ คนไทยก็ love เลยค่ะ
ไปฟินไปฟินกับใบไม้ร่วงไป
ก่อนอื่นนะต้องบอกเลยว่าที่นี่เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองที่เดินทางง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินมาลงที่นากาจิมะพาร์คนะคะ และแนะนำให้ออกทางออกที่ 3 นะคะ เราจะเจอต้นแปะก๊วยอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
ว้าว โอ้กลิ่นมาดามหอมเย็นชื่นใจ ต้นกินโกะ ท้องฟ้าก็สวยด้วย
ตรงนี้คือไฮไลท์ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะคะ ก็คือเป็นแนวต้นกิงโกะหรือว่าต้นแปะก๊วยนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าเขามีการเอาต้นแปะก๊วยมาปลูกหลังจากมีนิทรรศการฉลองครบรอบ 50 ปีที่จัดเมื่อปี 1918 ตรงจุดนี้ก็จะมีการประดับไฟด้วยนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ
温泉巡り、心満たして美味しい料理、気持ち豊かにネティガイド連れて行く。ネティコガイド一緒にしよう。いろんな言葉で君と話そう。ネティコ
แปะกล้วย เหม็นมือแน่นอน
ガイド無限のランチに
และจุดที่ 2 นะคะ ที่แนทจะพามาก็คือตรงสระไอริชค่ะ
君と分かち合う。
แต่เดิมที่นี่เคยเป็นสถานที่ที่เอาไว้เก็บไม้ค่ะ ที่ไหลมาตามแม่น้ำโทโยฮิระในช่วงบุกเบิกเกาะฮอกไกโด และได้รับชื่อว่าคลองโมโตเอมอนตามชื่อของซูซูกิโมโตเอมอน ซึ่งตอนนั้นเขาเป็นผู้รับผิดชอบในการก่อสร้าง ต่อมาคลองสี่เหลี่ยมสองสายเดิมได้ถูกเชื่อมเข้ากันนะคะก็เลยถูกสร้างเป็นสวนสาธารณะค่ะ และแน่นอนวันเวลาเปลี่ยนไปจากคลองก็กลายเป็นสระน้ำ และเริ่มมีทางเดินรอบๆสระทำให้คนที่เข้ามาใช้บริการเขาก็ได้เดินรอบๆสระไปด้วยค่ะ และในปัจจุบันมีบริการให้เช่าเรือพายด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครที่อยากจะมาเดทมาชิลก็สามารถมาเช่าเรือได้นะคะ 1 ลำสามารถนั่งได้ 3 ท่านค่ะ และนี่คือค่าบริการปัจจุบันค่ะ 1 ลำ 800 เยนค่ะ
แดดมาแดดมาต้องรีบถ่ายว้าสวยมาก กับแดด เดี๋ยวมันหุบอีก สวยมากทุกคน ว้า ถ่ายแล้วถ่ายอีก
จริงๆแนทยังไม่ทันจบจากสระนะคะ แต่ว่าแนทเห็นแดดมันมาแนทก็เลยขอกลับมาถ่ายอีกรอบให้เพื่อนๆได้เห็นโมเมนต์ที่แดดออกนะคะ มันสวยมากจริงๆค่ะ
แดดหุบแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้แดดมาคือสวยมาก แต่พอแดดหุบปุ๊บก็แบบประมาณนี้แหละ สวยมากทุกคน ไม่รู้จะมองตรงไหนก็สวยไปหมดเลยค่ะ นี่ตรงนี้ตรงสระ คุณลุงกำลังจัดการกับบ่อน้ำอยู่นะคะ ใครอยากพายเรือพายได้นะ คุณลุงเปิดแล้วค่ะ เมื่อวานฝนตกนะ เมื่อวานแนทก็มา แนทอยากจะพายเรือกับเพื่อน แต่ว่าพายไม่ได้เพราะว่าฝนตกค่ะ ก็เลยวันนี้มาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากะจะมาเก็บภาพตอนช่วงที่มันมีแดดออกนะคะ
ตรงนี้นะคะก็จะมีร้านกาแฟเล็กๆ เป็นร้านกาแฟเคลื่อนที่นะคะ เขาใช้ไฟแบบปั่นไฟเองค่ะ เสียงมันก็เลยดังมากเน็ตเลยต้องพากเอานะคะอากาศวันนี้ก็เย็นเย็นมากเลยนะคะ
อากาศ
เมื่อวานฝนตกแต่วันนี้เย็นมากเลยค่ะ แล้วไหนๆเราก็มายืนตรงหน้าร้านเขาแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเป็นตัวแทนประเทศ ขอสั่งกาแฟสักแก้วนะคะ เขามีทั้งกาแฟเย็นและก็กาแฟร้อนนะคะ แต่ณจุดๆนี้ขอกาแฟร้อนดีกว่า สั่งแบบเอสเปรสโซ่1ช็อตนะคะ น้องบอกว่าช็อตมันนิดเดียวเองนะ เราก็เข้าใจค่ะ เอาช็อตเดียวก็พอค่ะ เดี๋ยวตาค้าง แต่ว่าไอ้นิดเดียวของเขาเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะนิดเดียวจริงๆนะคะ คือถ้ามันไม่ได้เข้มข้นมากก็พรวดเดียวจบค่ะ ตรงร้านเขาก็มีที่นั่งนะคะ แต่ว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะรับน้ำหนักได้ประมาณไหนค่ะ เดี๋ยวลองนั่งให้ดูค่ะ ก็น่าจะได้อยู่นะ ได้ก่อนที่เราจะเดินไปจุดที่ 3 นะคะ บริเวณตลอดทางเดินก็สวยมากเช่นกัน แนทไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดกับบรรยากาศรอบๆสวนนะคะตรงนี้คือโฮเฮคังเป็นโรงแรมสไตล์ตะวันตกแห่งแรกของญี่ปุ่นที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการเสด็จมาเยือนของจักรพรรดิในปี 1881 แต่เดิมตัวอาคารไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่โอโดรินิชิ แล้วเขาก็ย้ายตึกตัวนี้มาค่ะ แล้วก็มาไว้ที่นี่ประมาณปี 1958 และอีกจุดไฮไลท์ที่เขาจะมีการ light up ด้วยก็คือตรงนี้ค่ะสวนญี่ปุ่นนะคะ เป็นสวนที่ใช้เวลาสร้าง 2 ปี เริ่มตั้งแต่ปี 1961 มีเป้าหมายเพื่อสร้างสวนญี่ปุ่นแบบแท้ๆบนเกาะฮอกไกโดค่ะ
โอ้ยมีแดดด้วย พอเข้ามาปุ๊บมีแดดมาเลย ดีมาก ตอนนี้กำลังสวยมากเลยนะคะ ใบไม้หล่นตามพื้นก็สวยๆสำหรับเรานักท่องเที่ยวคือสวยนะ แต่สำหรับชาวบ้านเขาก็คงแบบว่ารำคาญเนาะ <laughs> ต้องเก็บกวาดเยอะ สวยมาก ตึกนี้เมื่อก่อนเป็นโรงน้ำชานะทุกคน นี่เขามีถ่ายรูปแต่งงานด้วยนะคะ ทุกคนต้นนี้สวยมาก ดูแบบรัศมีแผ่กระจายนะคะ
เอออันนี้มุมนี้สวยเนาะ
คือเนี่ยมันมีทุกสีเลย มีสีแดง สีเขียว สีเหลืองนะคะ ใบมันแบบ perfect มากค่ะ ที่สวนนี้นะคะ ใบไม้เขาจะเริ่มเปลี่ยนสีประมาณ น่าจะอยู่ประมาณกลางเดือนตุลาคม แต่ว่าที่สวยพีคสุดๆอ่ะ ตามสถิติก็คือปลายเดือนตุลาคมนะคะ และแน่นอนของกินที่มาคู่กับฤดูนี้นะคะ ก็ต้องเป็นมันหวานเกาลัดช่วงนี้ค่ะ ที่นี่เขามีจัดงานมันหวานด้วยนะ แนะนำเลยอย่าพลาดแนทรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะ
วันที่มารีวิวมันหวานวันนี้นะคะแนทมากับเพื่อนสาวค่ะ ตอนที่แนทมากับเพื่อนก็คือเป็นวันแรกของคลิปนะคะ ที่แนทมาแล้วฝนตกแนทก็เลยชวนเพื่อนมากินค่ะ แต่เพื่อนสาวของแนทไม่ค่อยสันทัดในเรื่องโซเชียลเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้แนะนำตัวต้องขออภัยด้วยนะคะการมีเพื่อนมาด้วยก็ดีอย่างนะคะแนทจะได้มีเพื่อนช่วยกินค่ะ
แต่
และเพื่อนๆก็จะได้ดูรีวิวอาหารหลายๆอย่างด้วยค่ะ ขนาดวันนี้ฝนหยุดๆตกๆก็ยังมีคนมาต่อคิวซื้อมันหวานกันเยอะมากเลยค่ะ คนญี่ปุ่นนี้เขาเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆนะคะ อ่ะโอเคร้านนี้ว่างแล้วเราเข้าไปซื้อดีกว่า
焼き芋一つで。
はい、温かいものでいいですか？
はい、温かい。
サイズのみとなっておりまして、大きなサイズになります。
大きいはどのくらい大きい？
こちらですね。
ああ。じゃあ大きい一つで。
はい、800円です。はい。
ありがとうございます。
いらっしゃいませ、どうぞ。
これ一つずつで。
一個ずつで、
はい、
1100円頂戴いたします。
現金ですか？
はい。
ตัวนี้จะเป็นพายกรอบนะคะ ที่เขามาทำเป็นแบนๆแล้วก็ราดด้วยซอสมันแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
ได้ของกินแล้วค่ะ芋の酒はありますか？
あります。はい、おすすめが砂糖の黒。
うん。
はい。で、飲みやすいのが2番、3番。ライチっぽいちょっとフルーティーな感じと華やかなフラワーみたいな感じ。
華やかで。
はい。
はい。
お一つで。
お一つで。
お湯割り、ソーダ割り、ロックできます。
あ、お湯です。
お湯で、あったかいの。
温かい方。
はい。
現金のみですか？
現金のみです。はい。
700円。
はい。
このお酒は北海道産ですか？
あ、いえ、これは鹿児島。 <laughs> ちょっと量が少なくて。
どうしよう。
違う。フルーティーな方でもよかったら。こっちの方がいいですか？ちょっとお値段安くして。
値段安いにして、
少なくしてもいいですか？
はい、500円。
はい。
じゃあこれも一つください。
はい。
飲み比べる。
うん、オッケー。はい。500円と700円で。こっちはあったかいのですか？
はい。
はい。
200円
1200円。はい、ちょうどお預かりします。
โอ
はい、ありがとうございます。
้ หอมเหมือนกันนะ หอมเหมือนกันนะ これアルコールは何パーセントですか？
これは25度。
25度อ๋อ 25%นะคะ
はい、噛んで、はい。
เบาๆเบาๆเขามีที่ยืนให้นะคะ เราก็จะยืนตรงนี้ที่มีฮีเตอร์ค่ะ ใกล้ๆ นี่ฮีเตอร์เนาะ นี่ก็จะสามารถมองออกไปข้างนอกได้ ไป อันนี้แรงกว่านะคะ เมื่อกี้เบาๆ อันนี้แบบโคตรแรงเลยอะ25 แอลกอฮอล์ 25% ตาสว่างเลย
และผู้สนับสนุนในคลิปนี้คือ NT Travel รู้จริงเรื่องญี่ปุ่น ใครสนใจทัวร์ญี่ปุ่นกับแนทก็ติดต่อมาเลยที่ NT Travel ค่ะ
คนเรียงแถวเยอะมาก
มัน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 แต่มันเยอะนะ ขนมปังเหมือนขนมปังใส่ไอศกรีมกะทิบ้านเรา คล้ายๆอะความรู้สึกนั้น แล้วก็ใส่มันนัวๆ มาลองอันนี้บ้างนะคะ หอมสตรอเบอรี่ หอมมากเลยอะ หอมหอม อร่อยอ่ะ เหมือนกินโซจู อร่อย เดี๋ยวเราลองชิมนะ หอมหอม ทุกคนกินแบบทั้งเปลือกหรือว่ากินปบแบบนี้เลย อร่อย หวานมาก ใส่น้ำตาลปะเนี่ย ว้าว ต้นนี้สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอน light up กันบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ ทุกคนตอนนี้ไฟก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะนัทเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ของสระน้ำ อากาศตอนนี้นะคะ เวลานี้คือ 7 องศานะคะ เย็นๆค่ะ ตอนแรกที่เรามาตอนช่วงกลางวันมันยังไม่หนาวขนาดนี้นะคะ ก็มีลมบ้างค่ะ แล้วก็เพราะมันมีฝนนะก็จะเย็นๆ แต่ตอนนี้คือเย็นค่ะ เย็นมาก <laughs>
ตอนนี้นะเดินมาถึงหน้าสวนญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมี truck food มาขายค่ะ มาดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างค่ะ ร้านนี้จะเป็นเมนูทาโก้แล้วก็เคบับอะไรที่แบบง่ายๆค่ะ ทานง่ายๆ ส่วนอีกร้านจะเป็นเคฟนะคะ ก็โดนใจวัยรุ่นค่ะ ส่วนร้านข้างๆจะเป็นไก่ทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ แหม อากาศหนาวๆนะคะ บรรยากาศช่างโรแมนติก เราเข้าไปดูในสวนญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว light up แล้วค่ะ
มีอาหารขายกลางป่าด้วยนะ 500 เยน
อันนี้ที่แนทเห็นก็จะมีโอชิรุโกะที่เป็นถั่วแดงต้มน้ำตาลแล้วก็ใส่โมจิ มีซุปฟักทองแล้วก็ครีมซุปค่ะ
ถึงแม้ว่าวันนี้ฝนจะตกแต่อากาศก็เป็นใจให้เราได้ถ่ายรูปบ้าง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็ติดตามคลิปของแนทเสมอนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เป็นทิปค่าเดินทางของแนทเวลาไปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย มาตาเน่
ปุ่นบ่ใช่มีโง พาไปชอบพาชิมอร่อย หิมะเข้าโครงเงาลมเบา ไม่ต้องห่วงเรื่องการสื่อสารแนตตี้จัดให้สบายโล่งหัว โฮ ฮอกไกโดไปกับแนตตี้